โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับรายการตะวันซีเฮดนะครับ <coughs> โอเคครับก็ได้ยินกันหรือเปล่าวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า blacksurvival นั่นเองนะ ก็ผมได้เล่นไปแล้วแหละผมก็ได้รับรางวัลมาเยอะเลยนะ ก็ยังเล่นกากๆอยู่ฮะ ก็ยังไม่มีจุดหมายอะไรไปเลยนะครับ ขอไปได้ชิบน้ำแป๊บ
Can't get any worse.
โอเคครับผมก็กำลังการทำการลงแรงนะฮะ แรงนี้ก็ให้เขาให้แค่2ดาวเท่านั้นน่ะ แต่ของผมไป4ดาวแล้วไง ยังไม่ได้ซื้อตัวใหม่เลย โอเคครับ เดี๋ยวรอก่อนนะ ขึ้น โอเคผมขอไปนี่ก่อนละกัน ผมมีอยู่สิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมชอบมาที่นี่นะครับ ผมชอบมาเอากรงเล็บนะฮะ มันดีครับกรงเล็บ โอเคครับก็หาเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะหากรงเล็บเจอนะผมว่ากรงเล็บเนี่ย ดีสุดแล้วนะครับ ลวดต้องการด้วยนี่วะ เกือบทิ้งแล้วไหมล่ะ นี่ไงกรงเล็บ แล้วก็เอาน้ำมา ก็โอเคครับก็มาถึงจุดนี้แล้วนะฮะเราก็ใส่ไปเลย แล้วเราก็คราฟเป็นอันนี้นะฮะซึ่งเราต้องการกรรไกรนั่นเองนะกรรไกรเราไปหามาจากที่ไหนนะเรา จะพูดเร็วไปไหนไม่รู้นะโอเคครับเราก็มาหากรรไกรที่นี่กันนะครับโอเคครับเอ้ย2อันเมื่อกี้เอา ไว้ทำมอเตอร์เอ้ย โอเคครับก็ กรรไกรนะฮะ ก็ จะช้าไปบ้างนะเน็ต กรรไกรไกรกรรไกรกรรไกรอะมันอยู่ไหนกรรไกรกรรไกร โอ้ย ไม่น่ากินน้ำเยอะเลย ก็ในการลงแรงในครั้งนี้นะผมมาลงแรงเล่นเฉยๆนะครับ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะลงแบบจริงๆจังๆนะ อาจจะมีหัวร้อนไปบ้างนะก็ระวังกันด้วยนะครับผมนะ โอเคครับก็ ต่อไปก็เป็นฐานนะฮะ อาจจะได้ยินเสียงน้ำนะผมเปิดน้ำ นี่ไง ฐานเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว นี่ครับมอเตอร์ไม่ใช่มอเตอร์มันเป็นเครื่องอะไรสักอย่างแล้วผมก็คาบอันนี้ได้ละ ต่อไปก็ อันนี้คาบอะไรนะมั่ง มีพวกเกาะอะไรอย่างนี้ไหม พวกเกาะก็ต้องใช้อันนี้งั้นไปหานี้กันนะ เห็นคนแล้ว ตบแม่ง ขอกินน้ำ เก๋าเหวอ เจอได้นะ เจอได้ เจอได้มาทีมาสิ เจอได้นะ เจอได้มา ไปไหนแล้วล่ะ หายไปแล้วฮะ คาตานะไม่เอา ตัวนี้เล่นเป็นสายมือ สายแบบ ระยะประชิดแบบไล่ต่อยนี่นะฮะเขา ตัวเนี้ย ไม่เล่นสายแบบพวกปืนอะไรอย่างงี้ ผมเคยเล่นละ แม่ง damage น้อยชิบหาย โอเคครับ ก็เดี๋ยวรอ คันมือแฮะ โอเค เจอแล้ว ยังว่าทำไมหาไม่เจอ มา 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 กลัวที่ไหน ไม่เคยกลัว ไม่เคยกลัว กลัวอะไรวะ ไปไหนละ หาไม่เจออีกแล้ว เซ็ง ครับเป็นอะไรนะมั้งครับ อันนี้ ต้องไปหาสองอันนี้ โอเค เดี๋ยวดิ ไปหาของก่อน ใจเย็นสิท่าน ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น ลมเย็นเย็นเรามานั่ง เติมิน ครับ โอ้ ของดี ผมว่าเล่นเกมนี้ก็ เอาใจ อุ้ย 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 ตีแรงกว่า ตีแรงกว่า มาฮะ ฝั่งนู้นเขาตีแรงกว่า ครับ ขอโทษ ไปแล้ว อุ้ย เกือบตาย บ้า เร็ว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  โอ้ เร็ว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  ไอ้บ้าเอ้ย คนนั้นเขา ใช้ดาบแรงกว่า หอยโลดเอ้ย ของเขาดีด้วยแหละจริงๆ โอ้ แบต มีเอาขนออกมา เรายังไม่มีหมวก ขอหมวกหน่อยแล้วกัน คนนั้นยังอยู่ที่เดิมปะวะ ฮัลโหลบอย อยู่ปะวะ พออยู่ละ รู้สึกว่าจะไม่อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเจอล่ะ น่ากลัวมาก คนนั้นแม่งตีแรงชิบหาย ผมยังไม่พอครึ่งของคนนั้นเลย นี่หน่อยเดียว ปัดโธ่ อย่าหิว หิวเลย ฮิวดีก็ฮิวเลย ไม้กางเขนอยู่ไหนวะ พูดปุ๊บก็เจอปั๊บเลยไม้กางเขน เจอได้นะ เจอได้ เจอได้
Keep your guard.
เจอได้นะ เจอได้
Do or die.
คนญี่ปุ่นด้วยนะเมื่อกี้
Keep your guard.
มาดิ ต่างคนต่างพลาด อ้าว หนีไปได้เหรอ โอ้ เซ็ง อ้าว ผมยังมีน้ำอยู่เหรอวะเนี่ย นึกว่าแต่ไม่มีละ รอแป๊บนึงนะ โอเค ได้ที่นั่งละ เราจะคราฟอันนี้ เพื่อเราจะคราฟอันนี้ ซึ่งเราก็ต้องไปหา อันนี้ที่นี่ แก้วน้ำ
Here comes another.
แก้วน้ำ แก้วน้ำ
Here comes another.
ขอแค่แก้วน้ำ แก้วน้ำมันต้องใช้นี่ด้วยเปล่า ไม่รู้นะ แก้วน้ำ <coughs> แก้วน้ำ แก้วน้ำอยู่ไหนครับ แก้วน้ำ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินหรือเปล่า เทสเทส แก้วน้ำ แก้วน้ำ
Keep your guard up.
เจออีกแล้ว เจอได้ เจอได้ คราวเนี้ย
Here comes another.
เฮ้ย พลาด เซ็ง เมื่อกี้แก้วน้ำปะ ไม่ใช่ อุ้ย
Keep your guard.
อุ้ย อุ้ย มันมียา มันมียา ไปแล้ว ไปแล้ว เหลือเลือดให้แค่3 ไอ้บ้า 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 เกือบตาย ไอ้บ้าเอ้ย เกือบตาย ขอยาหน่อยแล้วกัน โอ้ เกือบตาย หิวก่อนเลย หาของหิวก่อนเลย บ้าเอ้ย แล้วก็ช่วงนี้ที่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปไปเป็นเพราะว่า มันมีสิ่งหนึ่งที่น่าเศร้าใจนะ เพราะว่า ผมจะบอกว่า คือผมจะบอกว่า ไอเนี่ย โปรแกรมตัดต่อของผมมันเป็นอะไรไม่รู้ มันบอกว่าไม่รับลงคลิปนะฮะ โอเคครับ น้ำเต็มแล้ว มัวแต่เล่นเพลิน ไปเดินต่อเลย หายาต่อ ของฮิวเลย จัดการด้วยของฮิวจ้ะ เดี๋ยวนะ นี่มันทำอะไรได้บ้าง ทำได้แต่ของกากๆ เรามีของละ เราก็ไม่ต้องการละ ยังเจ็บกับแมวข่วนอยู่เลยเนี่ย <coughs> โอเค ฟาร์มยารัวๆ เดี๋ยวไปเอาแก้วน้ำนะเนี่ย ลืมเลยว่าต้องเอาแก้วน้ำด้วย ผมว่าผมสู้ผู้หญิงคนนั้นไม่ไหวแน่เลย ไม่รู้หรือเปล่านะผู้หญิงผู้ชายมันไม่บอก โอเค กินน้ำต่อ ต่อไปเราก็ไปที่นี่ เพราะว่ามันบอกว่าที่นี่มีแก้วน้ำ ถ้ามันไม่มีผมไม่มาเอาหรอก เริ่มตายเรื่อยๆแล้วอ่ะ เริ่มตายเรื่อยๆแล้ว ชิบหายแล้ว ตั้งไอ้นี่ชื่อใหม่แต่ผมก็ยังพูดชื่อเดิม มียังวะ มีอันนี้ งั้นถอดอันนี้ทิ้งไป ขอแก้วน้ำหน่อย มีแต่ยา มีแต่ของเพิ่มเลือดทั้งนั้นเลย เนี่ย ตอนเนี้ยผมมาเอาแก้วน้ำเนี่ย ฮัลโหลแก้วน้ำ ฮัลโหล ฮัลโหลแก้วน้ำ ฮัลโหลแก้วน้ำ นี่ไง ครับ อันนี้ เอาหินโยนทิ้งไป ต่อไปเราก็ต้องไปที่นี่ เจออีกแล้ว ชิปหอยละ ชิปหอยแล้ว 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 Fuck fuck what the fuck is that what the fuck is that กดผิด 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 เอ้ย โอ้ย what the fuck is that โอ้ย โอ้ย จะตาย โอ้ย เอาฮิวก่อน ฮิวก่อน เดี๋ยวผมขอเวลาฮิวก่อนท่าน ขอเวลาฮิวก่อน ไอ้บ้าเกือบตาย ไอ้บ้าเอ้ย ไหนโถเนี่ย คราวนี้ผมต้องไปที่นี่เหรอ เราสามารถเจอ อุ้ย อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย ไอหมอนั่นตายได้ไงวะ มันไม่น่าเป็นไปได้นะ มันโหดจะตาย ทำไมมันตายได้ อย่าบอกนะว่ามันมีทั้งหมด อ๋อ คนละคน กูขอโทษ ผมไม่รู้ ต่อไปเราก็มาหาอะไร อันนี้มีไปแล้วไง มันตีแรงมากอะ มันลง มัน ผมว่ามันโหดแน่เลยค่ะเนี่ย มันต้องรู้วิธีการใช้หมดทุกอย่าง ครับ เป็นอันนี้ยังไงเนี่ย ลวด ชิปหอยละ มันปิด มันห้ามยังไม่ห้ามใช่ไหม เราก็ต้องไปเอาลวดที่นี่ แล้วก็โกดัง แต่เรายังไปไม่ได้ เราติด ที่หายาเราก็ไปหมดแล้วอะ เดี๋ยวเพิ่ม stamina ก่อน เพิ่ม stamina ฮิวเลือดพร้อม เราต้องพร้อมบวกแล้วแหละ เพราะมันเหลือไม่กี่คนแล้วเนี่ย ผมว่า เราต้องพร้อมบวกให้ถึงที่สุดฮะ ในตอนเนี้ย เฮ้ย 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 มีคนอยู่โรงเรียน กูว่าให้หมอนั่นแน่ๆเลย เตรียมต่อสู้อะ โอ้ ไปแล้วฮะ ไปไหน ตาม ฮัลโหล อ้าว ไปอีกแล้ว ฮัลโหล ไม่อยู่อ่ะ ไปไหนแล้ววะไม่อยู่โหอะไรวะ อะไรวะอะไรวะไม่อยู่เหรอ อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะไปไหนแล้วอะไรวะ โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่รีบเลยรีบเลยรีบหาเลย รีบหาเลยในจังหวะนี้ นั่นแหละ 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 ขั้นสุดท้ายได้แล้วโอเค เฮ้ยเราไปที่นี่ก่อนนะ ไปตามแผนไปตามแผนอะ
Keep your guard up.
ว่าแล้วอุ๊ยตีไม่เข้าด้วย
Here comes another.
เฮ้ยทำไมตีไม่เข้าอ่ะ โกงเหรอ
Do or die.
แกโกงเราใช่ไหม อุ้ยเหี้ย ทำไมมันตีไม่โดนบ่อยจังวะ โอเคครับก็แบตเหลือไม่เท่าไหร่ละ เดี๋ยวต้องรีบฆ่าซะหน่อย ไม่อยู่ละ เฮ้ยมันไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวไปเอายาก่อน ไปเอายาก่อนก็ได้ ตอนนี้เราก็ต้องมาฟาร์มพวกยาอะไรอย่างนี้ไปหมดเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาต้องการอะไรเนี่ยผมว่ามาหายาก่อนจะดีที่สุดนะ ผมว่านะมาหาพวกยาก่อน แบบหาของเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดว่าคุณเจอแบบโหดๆอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้แบบโดบยาแล้วไล่ต่อสู้ได้เลยไงคือคุณไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะไม่โดนแล้ว คือคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าเลือดจะหมดแล้วเพราะว่าเรามาฟาร์มแบบไอ้นี่ได้แล้วไง แล้วทำไมไม่มีของที่จะ ไม่มีของที่จะเพิ่ม stamina ให้กูหน่อยล่ะ อี ฮัลโหล ฮัลโหล what the fuck is that ฮัลโหล เดี๋ยวลงเดี๋ยวผมว่าแผนที่เริ่มปิดทีละ ต้องหายาให้พร้อมทั้งหมดเลย ฮัลโหล what the fuck is that ฮัลโหล ยาแม่งหายไปไหนหมดวะ เริ่มไปดีกว่า เริ่มไปตรงนี้ เพิ่ม stamina ก่อน มันไม่มีของเพิ่ม stamina ให้ผมอะ โอเค แผนที่เริ่มไอ้นี่ละ แผนที่เริ่มโดนนิวเคลียร์ลง ทีละที่ละ แล้วก็ มีคนได้ของอะ รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนได้ของนะ โอเค เรา อาจจะมีคนคิดว่าผมกากอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้ ตอนนี้ผมก็ยังกากอยู่เนี่ย เราต้องไปเอาของเขาที่นี่ ถ้ามีอะนะ
Comes another fight.
อุ้ย เจอแล้ว เจอแล้วก็ไฟสิครับ เปิดโหมดแม่งเลย ไม่สนละ
Do or
เอ้ย อย่าเพิ่งลุม อย่าเพิ่งลุม ฟัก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  What the fuck is that? What the fuck is that? What the fuck is that? ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว เถื่อนยิบหาย เถื่อนยิบหายเลย ตอนแรกว่าไปแม่ง โอ้โห แม่งเอ้ยคือเถื่อนกันชิบหายเลย แล้วดูของเขาแต่ละขั้น แล้วดูของผมดิ เพิ่มเท่าไหร่ 44 ห้ามึง โอเค ผมขอไปที่นี่ก่อนแล้วกัน เผื่อจะได้เจอ อุ้ย เจอของว่ะ เอาอันนี้มาก็ได้ ของเขามันดีกว่า ถ้าผมจะบวกผมก็ต้องแบบบูทเต็มที่ อุ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ย เข้าแค่20อะ ดูดิ แต่เขาตีผมเข้า6 60 60 20ของเริ่มพังแล้ว ของเริ่มพังแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว หิวเลย หิวด่วน ไปที่นี่ก็ได้ ชิบหายแล้ว เหลือผมกับมัน ชิบหอยละ เหลือผมกับมันน่ะ เนี่ย แล้วยาแม่งอุตส่าห์โดบมาตั้งเยอะแม่งจะหายหมดแล้วเนี่ย มันตีผมแรงมาก อาวุธมันทำมาจากอะไรวะ ยังไม่ทันไรผมก็จะตายอีกแล้วเนี่ย โอ้ เวรกรรม มันมีที่ไหนไม่ได้อีกเนี่ย มีที่นี่ที่ไปได้อีก งั้น ไปเรื่อยๆ มีคาตานะ คาตานะทำอะไรได้ เก็บมาก่อน
Comes another.
อ้าว หนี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 ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด ขอดูก่อนว่าคาตานะทำอะไรได้นะ แล้วผมไปตายเลย คาตานะทำ44ได้ โอ้ ต้องใช้คาตานะอีกเหรอ หามือ แล้วไอ้ที่ผมจะหมดแล้วเนี่ย คือของจะพังแล้วอะ คือเอาง่ายๆ คือของเนี่ย ของผมจะพังละ ซึ่งผมแม่งก็คราฟเหี้ยอะไรไม่ได้อีกแล้วเนี่ย เนี่ย ฆ่ากูเฮ้อะ อ่ะ โดบยา เอื้อ โดบยาไม่ทัน โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ ไปละ แม่งเอ้ย โดบยาไม่ทัน ก็ได้ที่2วะ โอเคครับ